สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะเอ้ย
สวัสดีครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ แม่น้องและครอบครัวค่ะ เราก็กำลังจะไป ที่บ้านเพื่อนนะคะ วันนี้เราก็มีปาร์ตี้ค่ะ ฉลองเรียนจบนะคะของเพื่อนค่ะ พี่เขาเรียนจบผู้ช่วยพยาบาลค่ะทุกคน เย้เย้ดีใจดีใจค่ะ ขนาดไม่ใช่ตัวเองเรียนจบนะคะ ก็ดีใจค่ะทุกคนตื่นเต้นนะคะ พี่เขาเก่งมากๆเลยค่ะ นินทาให้ฟังนะคะ เก่งแล้วก็ขยันมากๆเลยนะคะ เพื่อนที่น้องเรียกว่า เจเร่งอะค่ะ ที่แบบว่าไปทำงานด้วยกันเร่งเพื่อนทำงานนะคะ คือเขาเป็นคนที่ขยันแล้วก็แบบเป็นคนที่แบบว่าเขาตั้งใจทำอะไรแล้วเขาทำจริงไงคะแล้วก็ตอนนี้ค่ะ ก็ประสบความสำเร็จแล้วนะคะ เรียนจบแล้วแล้วก็มีงานทำแล้วนะคะ ก็คือแบบว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่านะเราเป็นเพื่อนแล้วทีนี้เวลาเราเห็นเพื่อนที่เขาประสบความสำเร็จแล้วแบบว่ามีชีวิตที่ดี มีเรื่องดีๆ ให้เราชื่นชมด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นอะไรที่แบบว่าดีใจมากๆเลยค่ะ น้องพอใจนะคะ ต่อไปก็ฉลองของแม่ใช่ไหมคะ แม่น้องก็เลยบอกว่าพอใจค่ะตอนนี้ลูกก็ฝันไปก่อนนะคะลูก
กว่าจะฉลองแม่ก็น่าจะแปดพันร้อยปี
อืมแม่ก็น่าจะแปดพันร้อยปีโอ้อย่าถึงอยู่ถึงนู่นเลยลูกเอ้ย ตอนนั้นแม่คงจะกินขี้ตัวเองละมั้งอยู่นานขนาดนั้นนะ <laughs> แม่ไม่เก่งเหมือนป้าลูก เดี๋ยวค่อยเป็นค่อยไป <laughs> ไม่ขำน้องพอใจนะคะ เด็กนะคะ เขาคิดอะไรเขาก็พูดแบบนั้นนะคะ <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปหาซื้อของขวัญนะคะ ไปให้เพื่อนค่ะ ตอนนี้เราก็มาที่แม็กซี่ค่ะ น้องก็จะไปซื้อดอกไม้นะคะ แสดงความยินดีกับเพื่อนค่ะทุกคน
Pappa, vi var på Maxi igår.
Mm.
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงแม็กซี่แล้วค่ะ แล้วก็ป๊าป๊าชอบไปตรงนี้มากเลยนะคะ ช่องนี้มากๆเลย แล้วก็ เวลาเจอช่องว่างตรงนี้นะคะ ไม่เข้าจอดนะคะ ทุกคน เป็นอะไรที่แบบว่า โมโหมากๆเลยนะคะ เขาจะไปจอดใกล้ๆประตูค่ะ แล้วทีนี้ก็จะไม่มีที่ให้จอดนะคะ เดี๋ยวดูค่ะ วันนี้ป๊าป๊าจะมีที่ให้จอดไหมนะคะ <laughs> มารอลุ้นกันค่ะ
ถ้ามีที่ให้จอดก็แปลว่า
ดูนะคะว่าเขาจะจอดตรงไหนนะคะ ป๊าป๊าฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องค่ะ โอ้จอดตรงนี้นะคะ ดูแล้วไม่น่าจะมีนะคะ แต่น้องคิดว่ามันน่าจะมีอยู่ซ้ายมืออยู่ แต่ ป๊าป๊าเขาไม่ไปป๊าป๊าทั่วโอเค <laughs> ป๊าป๊ามีที่จอดพอดีเลยนะคะ
โชคดี
เออโชคดีมากๆเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่แม็กซี่แล้วค่ะ และนี่ก็คือร้านขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินเข้าไปข้างในค่ะ เพื่อที่ว่าจะไปหาซื้อดอกไม้นะคะ แล้วก็ซื้อเนื้อหมูค่ะ เพราะว่าเอาไว้ทำกินด้วยนะคะ เพราะว่าเมื่อสองวันที่แล้วเรามาช้อปปิ้งซื้ออาหารไว้สำหรับทำไอในช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะคะ ก็คือเราก็ลืมซื้อพวกเนื้อหมูมาไว้ทำกินในวันธรรมดาด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินเข้าไปที่ร้านขายดอกไม้ค่ะ ป๊าป๊าก็มาเอารถเข็นก่อนนะคะ ตะกร้ารถเข็นค่ะ นี่ค่ะ และนี่ก็คือร้านขายดอกไม้ภายในแม็กซี่นะคะ ซูเปอร์มาร์เก็ต มีแต่สวยงามทั้งนั้นเลยนะคะ ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสค่ะ เราก็จะมองเห็นนะคะ มองไปทางไหนนะคะ ก็จะมีแต่สีแดงโดดเด่นมากเลยค่ะ ดูค่ะ ดอกไม้สวยงามมากๆเลยนะคะ ตอนแรกน้องก็ว่าจะซื้อตั้งแต่วันก่อนนะคะ ป๊าป๊าบอกว่าเดี๋ยวเรามาซื้อก่อนที่เราจะออกเดินทางนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดซื้อดอกไม้แบบนี้ก็คือแบบว่ามันจะได้ไม่ต้องเหี่ยวค่ะ น้องก็ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรนะคะ ป๊าป๊าก็เลยบอกว่าถ้าเกิดเรียนจบหรืออะไรแบบนี้แสดงความยินดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนมากเขาก็จะซื้อดอกไม้ให้กันค่ะ นี่ค่ะ น้องก็ได้แล้วนะคะ ก็เป็นดอกกุหลาบค่ะ เนี่ยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ดูค่ะ การเซอร์ไพรส์แม่น้องกับป๊าป๊านะคะ น้องไม่ชอบมากๆเลยนะคะ เวลาป๊าป๊ามาซื้อดอกไม้ให้ค่ะ ป๊าป๊าเคยซื้อให้สองครั้งนะคะ แล้วโดนบ่นค่ะ หลังจากนั้นไม่ซื้อดอกไม้สดให้เมียเลยนะคะ <laughs> น้องชอบให้ซื้อแบบเป็นต้นนะคะ ถ้าเกิดจะซื้อให้ซื้อเป็นแบบว่าพวกกล้วยไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็กำลังจะเดินทางไปที่เมืองที่เพื่อนอยู่นะคะ ก็คือเมืองเฮอร์กาเนสค่ะ ก็คือแม่น้องอยู่ที่เมืองเฮลซิงบอยนะคะ และเพื่อนอยู่ที่เมืองเฮอร์กาเนส ก็คือจะใช้เวลาในการเดินทางนะคะ ก็ประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ ซึ่งไม่ไกลกันนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ แบบตอนนี้ในเป็นช่วงเวลา ห้าโมงห้าสิบ นะคะ ก็คือแบบว่ามืดมากๆเลยค่ะทุกคน ตอนนี้มันก็จะเริ่มมืดเร็วแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็เข้าเขตเมืองเฮอร์กาเนสแล้วค่ะ เมืองเฮอร์กาเนสนะคะ เป็นเมืองเล็กๆค่ะ และเงียบสงบนะคะ แล้วก็อยู่ติดกับทะเล แบบวิวทะเลสวยมากๆเลยนะคะ เป็นเมืองเล็กๆ แล้วก็เงียบ แล้วก็สวยมากๆเลยค่ะ เป็นเมืองที่น่าอยู่นะคะ น้องยังชอบเลยนะคะ เมืองนี้ค่ะ เพื่อนๆส่วนมากก็มีแต่อยู่ที่เมืองเฮอร์กาเนสนะคะ พวกพี่ๆที่รู้จักกันค่ะ เพื่อนคนนี้นะคะ เป็น เป็นพี่ที่น้องรู้จักคนแรกค่ะ แล้วเป็นคนที่คอยแบบว่าให้กำลังใจ คอยพูดเชียร์นะคะ คอยพูดสนับสนุนนะคะ แบบว่าซิกกี้ต้องเรียนหนังสือนะ เรียนอย่างงู้นอย่างนี้นะ แนะนำค่ะ อย่างบางทีไปโรงเรียนนะคะ คำศัพท์คำไหนหรือการบ้านอันไหนไม่ไม่ได้นะคะ เราก็จะมีไลน์กลุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องก็จะส่งไปถามพี่เขานะคะ กับเพื่อนอีกคนหนึ่งที่อยู่ในเมืองเดียวกันเนี่ยแหละค่ะ ก็คือแบบว่าเนี่ยช่วยแต่งประโยคให้หน่อย คำศัพท์คำนี้แปลว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคน <laughs> ค่ะ และนี่ซ้ายมือก็เป็นร้านกาแฟที่แม่น้องกับป๊าป๊าเราชอบมานั่งดื่มกันนะคะ ดูค่ะภายในเมืองนะคะ เขาก็จะประดับตกแต่งไฟเหมือนกันค่ะ ก็จะมีอยู่ด้านหน้านะคะ อยู่ซ้ายมือสวยมากๆเลยค่ะ น้องไม่รู้ว่าไอ้ใจกลางเมืองของเมืองเฮอร์กาเนสอยู่ตรงไหนนะคะ แต่ว่ามันก็มีในในส่วนโซนของถนนคนเดินนะคะ เขาก็ประดับไฟสวยเหมือนกันค่ะ แต่เราไม่ได้ไปฝั่งนั้นนะคะ เพราะว่าบ้านพี่เขาอยู่ฝั่งนี้ค่ะทุกคน ค่ะ ดูค่ะ ตอนนี้ก็หกโมงแล้วนะคะ มันก็มีไฟประดับตกแต่งสวยงามมากๆเลยนะคะ นี่ก็คือเสน่ห์ของเมืองหนาวนะคะ เวลาหน้าหนาวมามืดมาค่ะ ก็จะมีแสงไฟให้เห็นนะคะ ซึ่งสวยงามมากๆเลยค่ะ ปีแรกที่น้องมาอยู่นะคะ น้องเห็นอุ้ยน้องกรี๊ดเลยค่ะ และนี่ก็คือผับในเมืองนี้นะคะ บ้านพี่เขาก็อยู่ข้างหลังเนี่ยค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่บ้านเพื่อนแล้วค่ะ ดูค่ะ พี่เขาจัดตกแต่งบ้านได้อบอุ่นน่าอยู่มากๆเลยนะคะ ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสค่ะ ดูนะคะบน <laughs> ข้างบนเพดานนะคะ คือเขาก็ประดับตกแต่งนะคะ ได้สวยงามค่ะ เหมือนแบบว่าบรรยากาศอบอุ่นมากๆเลยค่ะ มีแสงไฟนะคะ ตอนนี้เพื่อนน้องก็กำลังกินขนมจีนอยู่นะคะ ขนมจีนน้ำยาค่ะ ดูค่ะ ดูมีไฟมีลูกโป่งนะคะ เหมือนงานวัดบ้านเราเลยนะคะ ทำให้คิดถึงเมืองไทยเลยค่ะทุกคน บรรยากาศอบอุ่นมากๆเลยค่ะ นี่ก็คืออาหารของฝรั่งนะคะ ไอ้พี่เขาก็ทำเป็นอาหารคริสต์มาสค่ะ น้องพอใจนะคะ เวลามากับแม่น้องพอใจเขาจะชอบมานั่งกับป๊าป๊าค่ะ เขาก็จะนั่งโต๊ะกินกับพวกฝรั่งนะคะทุกคน <laughs> คือหลังจากกินเสร็จแล้วนะคะ ฝรั่งเขาก็พากันเล่นไพ่ค่ะ เล่นเกมนะคะ พากันสนุกสนานเฮฮาค่ะ สามีพี่เขานะคะ พี่อีกคนหนึ่งค่ะ ก็บอกให้น้องชิมนะคะ ก็คือน้องก็ชิมเป็นปลาค่ะ ที่เขาหมักแต่ไอ้ตัวนี้นะคะ ปลาแบบในกระปุกเนี่ยค่ะ ในขวดโหลแก้วเนี่ยค่ะ อร่อยค่ะ ออกเปรี้ยวออกหวาน มันไม่เหมือนที่น้องชิมที่โรงเรียนนะคะ ที่โรงเรียนทั้งเหม็นค่ะ เหมือนปลาร้าบ้านเราเลยนะคะ เปิดออกมานี่เหม็นกว่าปลาร้าอีกค่ะ ค่ะ และนี่ก็คืออาหารนะคะ ก็มีไก่ทอดค่ะ ขนมจีนน้ำยา น้ำยาตีนไก่ค่ะ แล้วก็ไอ้แกงเขียวหวานนะคะ แล้วก็ผัดไอ้ ผัดไอผัดเส้นนะคะ อร่อยค่ะทุกคน น้องกินคนเดียวนะคะ ขนมจีนน้ำยาหมดไปสามถ้วยเลยค่ะ ขากลับนะคะ พี่เขาก็ห่อแกงเขียวหวานให้ค่ะ ดูค่ะ ข้าวก็ไม่มีใครกินนะคะ คือมันอิ่มมากๆเลยค่ะ พากันกินขนมจีนส้มตำนะคะหูยอย่างแซ่บเลยค่ะ รสชาติเผ็ด ใครที่ชอบเผ็ดนี่สุดยอดมากเลยนะคะ ไอ้เจ๊เขาเป็นคนชอบกินเผ็ดค่ะ และนี่ก็พี่เขาก็ตำไทยให้กับพี่คนนึงนะคะ อร่อยค่ะทุกคน เป็นปาร์ตี้ที่สนุกและมีความสุขนะคะ มีความสุขแบบว่าแสดงความยินดีกับเพื่อนค่ะ ที่เรียนจบนะคะ ถือว่าประสบความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็กินเลี้ยงปาร์ตี้กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสองของประเทศสวีเดนค่ะ น้องพอใจก็ง่วงนอนมากๆเลยนะคะ ปาร์ตี้ครั้งนี้ค่ะ น้องรู้สึกว่าเหมือนเหมือนน้องดื่มได้น้อยลงค่ะ คือดื่มแล้วมันง่วงนอนมากอะไรเงี้ย อาจจะเป็นเพราะว่าเราพักผ่อนน้อยด้วยนะคะ ในช่วงที่ตอนคืนน้องก็ทำงาน น้องก็มีเวลาพักผ่อนน้อย และด้วยความที่ว่าช่วงหลังๆมาเราก็ไม่ค่อยได้มีปาร์ตี้กัน ไม่ค่อยได้ดื่มกัน มันก็เลยทำให้เราพอเราดื่มแล้วเราดื่มได้น้อย แล้วก็มันทำให้ง่วงนะคะ รู้สึกเป็นแบบว่าเหมือนครั้งนี้ตัวเองดื่มได้น้อยลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ใกล้จะถึงบ้านแล้วค่ะ น้องพอใจนะคะ แม่คืนนี้ซานต้าจะมาไหม คืนนี้ซานต้าจะมาไหมนะคะ น้องพอใจก็รอของขวัญค่ะ ป๊าป๊าก็เลยบอกว่าพอใจ เธอต้องนอนนะ ถ้าเธอไม่นอนแต่หัววัน ถ้าเธอไม่หลับ เธอนอนไม่หลับอย่างเงี้ย ซานต้าไม่มานะ ซานต้าเขาก็จะไปแจกของขวัญนะคะ ที่บ้านเด็กคนอื่นก่อน ถ้าเธอนอนหลับ ถ้าเธอนอนหลับเร็ว ซานต้าก็จะมาหาเธอก่อน ถ้าเกิดซานต้ามาช้าเขาไปบ้านอื่นก่อน เธอก็จะไม่ได้ของขวัญนะอะไรเงี้ยค่ะ น้องพอใจเขาก็รีบนอนนะคะ แต่ถึงไม่รีบนอนยังไงเขาก็นอนค่ะ เพราะว่ามันดึกแล้วนะคะ ตีสองแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่น้องก็ต้องขอขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ แม่น้องและครอบครัวต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ Good night.